สวัสดีตอนเช้าครับผมเช้านี้ผมมาปั่นจักรยานนะในทุ่งนานะ มาเจอคุณพี่กำลังฉีดปุ๋ยอยู่นะ คุยกับคุณพี่ว่าฉีดปุ๋ยรอบสองแล้วนะข้าวกำลังตั้งท้องนะฮะ นะครับหลังจากนี้จะใส่ปุ๋ยเม็ดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ถึงระยะเก็บเกี่ยวตอนนี้ข้าวอยู่แล้วตั้งท้องแล้วนะฮะ นะครับผม ตรงนี้มีที่นาอยู่ประมาณนัก30-40 ไร่นะได้ทำนา ในหน้าแล้งทำไมถึงได้ทำนาหน้าแล้งให้มาดูทางด้านนี้ครับผม เห็นบ่อปลาบ่อใหญ่นี่ไหมครับนะฮะ แต่กี้คุยกับพี่เขาแล้วบ่อปลาบ่อนี้เนี่ย น้ำลึก3 เมตรนะฮะ ขนาดของบ่อ4 ไร่ นะฮะ ได้ทั้งเลี้ยงปลาได้ทั้งน้ำทำนา นี่คือวิถีชีวิตของเกษตรกรที่มีน้ำ น้ำคือชีวิตนะ <laughs> พี่มีงานทำทั้งปีนะฮะอันนี้นาปลังนะฮะ นะครับผมนะฮะ นี่คุณพี่กำลัง ฉีดปุ๋ยอยู่ นะฮะ วิถีชีวิตของชาวนาเช้าขึ้นมาก็มีงานทำ นะฮะ
ดีครับ
สวัสดีครับนะความสุขของชาวนานะที่ได้มาดูพื้นนาตอนเช้าๆนะฮะ เพราะฉะนั้นน้ำเนี่ยมีความสำคัญมากต่อเกษตรกรนะฮะ รัฐควรจะจัดหาขุดสระน้ำให้ชาวนาฟรีๆในพื้น แผ่นดินของชาวนานะ กระทรวงเกษตรตั้งงบไป600 ล้านนะมันน้อยเกินไปมันต้องตั้งงบสัก 5-6 หมื่นล้าน นะครับ เมื่อชาวนามีน้ำเกษตรกรมีน้ำเนี่ยเกษตรกรช่วยเหลือตัวเองได้นะรัฐไม่ต้องมาช่วยหรอกนะ <laughs> ดูพี่ยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุขตั้งแต่เช้าเลยวันนี้นะฮะนี่คือวิถีชาวนากับน้ำน้ำคือชีวิตครับผมน้ำคือลมหายใจของเกษตรกร สวัสดีครับผม